เราจะมาดูดวงกันนะคะว่า คนที่ ทำให้คุณได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ ในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องได้รับกรรมยังไง คนที่เอาชื่อเสียงเกียรติคุณของคุณ ไปแอบอ้างทำให้คุณเดือดร้อน คนที่เอาชื่อเสียงของคุณไปแอบอ้างเพื่อหลอกลวงเงินคนอื่น เขาจะได้รับกรรมยังไง นะคะ เราก็มาดูกันนะคะด้วยไพ่ชุดนี้ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อน เขาจะได้รับกรรมยังไง คนที่ทำให้คุณเดือดร้อน เขาจะได้รับกรรมยังไง ใบแรกเลยนะคะ Tower ชีวิตเขาคงจะต้องพังพินาศ โอ้โห นี่คุณไปทะเลาะกับคนที่ ทะเยอทะยานและเป็นนักพูดปด 5 ถ้วย แสดงคนคนนี้ชีวิตเขาจะพังเพราะกรรมเก่า พังเพราะการกระทำของตัวเอง โอ้มีไพ่เดทขึ้นด้วย สงสัยได้เลิกกับเมีย เมียทิ้ง อันเนี้ยตกงาน เมียทิ้งตกงาน เขาจะได้รับกรรมที่หนักหนาสาหัสจนคุณนึกไม่ถึงเลยอะ สอบตกอกหักตกงาน มีชีวิตที่ย่ำแย่ ได้เลิกกับแฟนแน่ๆเลย คนคนนี้ เขาจะมีความกุ้มอกกุ้มใจ ในการใช้สภาพชีวิตที่ จำเจของตัวเอง เขาจะมีปัญหา ทั้งเรื่องความรักและเรื่องหน้าที่การงาน เขาจะเกิดความรู้สึกอ่อนแอและไร้กำลังใจ ถูกไล่ออกจากงาน เลิกลากับคนรัก ในอนาคตเนี่ยเขาจะรู้สึกพ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิต รู้สึกสับสนว้าวุ่นในใจ ด้วยกรรมเก่าที่เขาทำเนี่ย มันจะทำให้เขาเกิดเป็นโรคจิตหวาดระแวง มีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า แต่จากไพ่ ชุด นี้ คนคนนี้เขามีอาการทางจิตนะ เป็นโรคหวาดระแวง เป็นคนคิดมาก เขาจะสูญเสียบ้านและทรัพย์สินมีค่า ใช้ชีวิตไร้สาระน่าเบื่อไม่มีแก่นสาร กลายเป็นคน โง่เง่าในสายตาของคนอื่น คนคนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สู้ดี จะโดนทรยศหักหลัง เขาจะถูกคน ทรยศหักหลังและได้รับความเดือดร้อนหลายๆอย่างตามมา เขาจะได้รับกรรมค่อนข้างหนักเพราะ Tower กับ Death Tower กับ Death ขึ้นพร้อมกัน มีโอกาสเกี่ยวกับ การประสบอุบัติเหตุ การเจ็บไข้ได้ป่วย กรรมที่เขาจะได้รับคือจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างฉับพลัน สุขภาพอยู่ในขั้นวิตกกังวล เขาจะมีสภาวะดวงตกสุดขีด เดทขึ้นเนี่ยก็คือหมดตัว สอบตกอกหักหมดตัวหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุความสูญเสียหลายๆอย่าง คนผู้นี้เขาจะมีภาวะตกต่ำสุดขีด ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงกิจการงานการค้าทางธุรกิจก็ตกต่ำ อาจจะล้มละลาย ความรักไร้ความสุข เกิดความทุกข์สาหัสจากความรัก การเรียนตกต่ำหรืออาจจะโดนไล่ออก จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา คนรักทอดทิ้ง คนรัก หนีจากมิตรภาพแตกร้าว คนคนนี้ จะโดน เมียทิ้งโดนผัวทิ้งแน่นอน เพราะในตำแหน่งปัตตนิได้ไพ่เดท เมื่อได้ไพ่เดทก็แปลว่า คนรักเนี่ยต้องการจะเลิกลาแบบถาวร เนื่องจากคู่ครองของคนคนนี้เขาเกิดความอิจหนาละอาใจ เกิดความเบื่อหน่าย ในตำแหน่งความรักได้ไพ่เดทก็คือ นี่คือจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ จุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ ในตำแหน่งเจ้าชะตาเนี่ยได้ Tower คือเขาดวงตกหนัก ในตำแหน่งคนรักเนี่ย Death เลิกแน่นอน ในตำแหน่งสุขภาพคนคนนี้สุขภาพแข็งแรงนะ แต่ว่าตกงาน สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีหรอก แต่ว่ามันน่ะตกงานแน่นอน เพราะว่า The Fool เนี่ยหมายถึงคนที่มีความแข็งแรง คนคนนี้ ได้ไพ่พระสังฆราชนะ แต่เป็นพระสังฆราชหัวกลับ หมายความว่าคนคนนี้อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่วุ่นวายสับสน มีความยุ่งยากกับคนจำนวนมาก คนคนนี้ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์หลอกลวง มีความคดโกง เป็นคนทะเยอทะยานไปฉ้อโกงเอาเปรียบคนอื่น คนคนนี้เป็นคนที่ลุ่มหลงทางศาสนาหรือหมกมุ่นกับพวกร่างทรง ทรงเจ้าเข้าผี เป็นคนที่ มีความโลภ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความโลภ อยากจะได้เงินของคนอื่น อยากจะได้ของของคนอื่น เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงจนเกินตัว เป็นคนที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงจนเกินตัว หรือแอบไปขโมยเงินในบริษัท เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงจนถึงทำเรื่องผิดๆเพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง เป็นคนทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ทำธุรกิจก็เจ๊ง หรือโดนไล่ออกจากงานนะ คนคนนี้โดนไล่ออกจากงานหรือทำธุรกิจก็เจ๊ง มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย ไม่มีที่อยู่ ณ ปัจจุบันนี้คนคนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยหรืออาจจะถูกยึดทรัพย์ แต่ว่าคนคนนี้เอ๋มองว่าเหมือนเขาจะมีผู้ใหญ่อะช่วยเขาอยู่นะ อาจจะเป็นเพื่อนที่แก่กว่า แต่ตอนนี้เขากำลังโดนกรรมเก่าไล่ล่า แล้วก็เขาเองก็มีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาเป็นคนที่แบบ คือตอนนี้คนคนนี้เขามีปัญหารุมเร้า และปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นที่ฝีมือตัวเขาเองเนี่ยแหละทำ ณ ปัจจุบันนี้ความประพฤติแย่ๆของคนคนนี้ มันทำให้เขาเนี่ย เดือดร้อนตัวเอง การกระทำที่เลวร้ายของเขา ทำให้ชีวิตของเขาพังพินาศ แตกสลายสูญเสีย คนคนนี้เป็นคนนิสัย ขี้โกหก ขี้โกง เป็นคนใจดำ นิสัยเห็นแก่ตัว เป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ อารมณ์ร้อนหงุดหงิดเห็นแก่ตัว เป็นคนที่มีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองเอาแต่ใจตัวเอง คนคนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดี ในท้ายที่สุดคนคนนี้จะได้รับกรรม เขาจะถูกคนรักทอดทิ้งและมีความทุกข์อย่างมาก อารมณ์ร้อนวุ่นวายในใจ เขาจะหันหน้าเข้าไปทาง สายพระอะไรสักอย่างอ่ะ เขาเป็นคนที่นิสัยโกหกหลอกลวง เป็นคนที่ไม่มีความคิดความอ่าน มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ มีเกณฑ์ย้ายงานหรือโอน หรืออาจจะโดนไล่ออกจากงานก็ได้ แนวโน้มในอนาคต คนคนนี้จะมีปัญหาต่างๆ เข้ามารุมเร้า ทั้งเรื่องเล็ก ทั้งปัญหาเล็กไปจนถึงปัญหาใหญ่ๆ เขาเป็นคนที่มีศัตรู เป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากกว่าตัวเอง คนคนนี้มีศัตรูหลายคนนะ แล้วศัตรูเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากกว่า ทุกวันนี้เขาเหมือนคนตาบอดมองไม่เห็นอะไร ปัญหาต่างๆที่เข้ามาจะค่อยๆลุมเร้า ทำให้เขาเนี่ยเกิดความทุกข์ ความรักไม่สมหวังการเดินทางมีปัญหา มีเกณฑ์เลิกลากับคนรัก เพราะคนรักก็เกิดความเบื่อหน่ายอิจฉาละอาใจเต็มทีกับคนคนนี้ ชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ยจะมีความล้มเหลว เขาจะไม่ สมหวังในความรัก อาจจะมีการย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด แนวโน้มในอนาคตเนี่ย เขาอาจจะ ต้องย้ายกลับไปอยู่ที่อื่น เนื่องจากได้ไพ่ Six of Chalice กลับหัว บ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีความหวาดกลัวในใจ ต้องพึ่งพาบุคคลอื่น การคบหากับเพศตรงข้ามไม่สมหวัง หรือไปเจอคนเหลวไหล ไปเจอคนไม่ดีหลอกลวง หรืออาจจะมีสภาพ จิตใจ ตกต่ำถึงขั้นต้องติดยา มีชีวิตที่มืดมน สมัยเด็กไม่มีความสุขขาดความอบอุ่น เขาก็มีดวงที่จะได้รับเงินและได้รับความช่วยเหลืออยู่นะ คนคนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินและได้รับความช่วยเหลือ จากคนคนนี้ อาจจะเป็นญาติเขาก็ได้ คนคนนี้มีความขี้เกียจเบื่อหน่าย อ่อนระโหยโรยแรง มิตรภาพและความรัก จืดชืดไร้ชีวิตชีวา คนรักตีตัวออกห่าง เขาจะรู้สึกสับสนลังเล ไม่สามารถวางแผนในอนาคตได้ เขาจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง อาจจะโดนไล่ออกจากบ้าน อาจจะเป็นหมันมีลูกยาก ขาดชีวิตขาดความสุข คนคนนี้จะทำบางอย่างผิดพลาดจนทำให้ชีวิตของตัวเองเสียหาย แนวโน้มในอนาคตเนี่ย เหมือนเขาก็ยัง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ เขายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ เป็นคนที่นิสัยไม่ดี เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองและนิสัยไม่ดี เขาจะสุขภาพเสื่อมโทรม จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย จะป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังหรือเป็นคนที่ชอบดูดบุหรี่ ไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เป็นคน ไม่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง จนทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์ในจิตใจ และความเอาแต่ใจของคนคนนี้ ทำให้เขาต้องเสียงานเสียการ เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ เขาจะสูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตไปหลายอย่าง มีคนไม่ชอบเขาเยอะมาก มากกว่า10คน เป็นคนที่มีศัตรูเยอะ เขาจะมีหนี้สินและโดนนินทาว่าร้ายจนเลื่องลือ เขาจะสุขภาพอ่อนแอและผอมลง คนคนนี้มีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจ แนวโน้มในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเกย์มีทอมมาจีบ มาจากครอบครัวที่แตกแยกและฐานะไม่ดี อุปนิสัยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่เป็นคนที่ขี้ขลาดใจเสาะ มักใหญ่ใฝ่สูง ไม่สมหวังในความรัก หรือ ได้เมียที่ไม่ได้ดั่งใจตัวเอง แนวโน้มเขาอาจจะได้ย้ายกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอง ย้ายคนคนนี้ในอนาคตน่ะอาจจะได้ย้ายกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอน และต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำงานผิดพลาดจนทำให้โดนไล่ออก แต่ถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารการกินอยู่นะ ยังมีเงินกินข้าวอยู่ แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความโลภ หวังผลประโยชน์จากคนรอบข้าง เป็นคนที่จิตใจคดโกง หวังเอาเปรียบคนรอบข้าง มีความละโมบโลภมาก หวังอยากได้เงินจากคนรอบข้าง เป็นคนที่มีแผนการร้ายอยู่เต็มพุง ชอบยืมเงินคนอื่นแล้วก็ไม่คืน ยังต้องพึ่งพาอาศัยเงินจากพ่อแม่ และมักมีหนี้สินอยู่เสมอ คนคนนี้ยังโชคดีที่ยังได้ญาติสนิทมิตรสหาย คอยช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่ก็มีศัตรูเยอะ เป็นคนนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง เมื่อเกิดความขัดแย้งเนี่ย ก็จะแสดงออกถึงความป่าเถื่อน ความเกรี้ยวกราด โมโหโทโส เอาแต่ใจตัวเอง ด้วยผลกรรมที่คนคนนี้ทำ เขาจะ ไม่สามารถตั้งตัวให้ตัวเองร่ำรวยได้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำมาหากินอะไร มักเกิดความผิดพลาด อาจจะได้รับความรู้ผิดๆมา ได้รับข้อมูลที่ผิดๆมา จนทำให้ตัดสินใจผิดพลาด และธุรกิจเจ๊งตามมา อาจจะไปได้ด้วยผลกรรมที่เขาทำเขาจะไปเจอคนไม่ดี ไปได้ข้อมูลไม่ดี ไปได้ความรู้ผิดๆ ทีเนี้ยพอมาทำธุรกิจเนี่ย ก็อาจจะผิดพลาดจนทำให้เจ๊ง เช่น มีคนแนะนำว่าให้ขายอาหารสเปน แต่พอไปเปิดมันเจ๊ง หรืออาจจะมีคนได้แนะนำให้ทำ ข้าวมันไก่ขาย แต่ก็ทำออกมาไม่อร่อย หรืออาจจะมีคนแนะนำว่าให้ไปทำงานต่างประเทศ แต่พอไปถึงก็ไปเป็นผีน้อย แถม ผู้จ้างงานเขาก็ไม่เอา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากไพ่ชุดนี้แล้วเนี่ย เขาก็เนี่ยจะเลิกกับเมีย ถูกเมียทอดทิ้ง ทะเลาะกับคนรัก นะคะ ก็ถือว่าดวงตกหนัก ทีเนี้ยเราจะมาดู ดวงของคุณเป็นการสรุป เราจะมาดูดวงของคุณ เอ๋จะดูดวงของคุณให้ว่าหลังจากเนี้ยชีวิตของคุณมันจะเป็นยังไง เอ๋จะดูดวงของคุณด้วยไพ่ชุดนี้ว่าหลังจากเนี้ยชีวิตของท่านมันจะมี สิ่ง ดีๆเข้ามาไหม ได้ไพ่ดีค่ะ ไพ่แห่ง ชัยชนะ ท่านจะมีชัยชนะ เหนือศัตรู ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ท่านจะหาเงินได้เยอะ ท่านจะเป็นคนหล่อ เป็นคนสวย ท่านจะสวยขึ้น มีเสน่ห์พร่างพราว และจะมีชื่อเสียงเด่นดัง ท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีชื่อเสียงเข้ามา ท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะมีชื่อเสียงอย่างมาก และจะมีคนชื่นชมว่าคุณเนี่ย ทำไมสวยงาม ทำไมหน้าตาดีขึ้น ทำไมสวยขึ้น ทำไมถึงได้ดูดีขึ้น จะมีคนชื่นชมว่าคุณเนี่ยสวย มีจิตใจที่เมตตากรุณา เป็นคนจิตใจดีงาม คุณจะมีเงินใช้จ่ายสบายๆเลยนะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย หาเงินได้เยอะ ท่านจะมีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวย มีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์ที่จะได้มรดก หากท่านรับราชการก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโต มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินแสน มีเกณฑ์ได้มรดกเป็นบ้าน ธุรกิจการงานของท่านก็มีความก้าวหน้า ท่านอาจจะทำงานในระบบเครือญาติ ทำงานในระบบอุตสาหกรรมในครอบครัว มีคนให้ความช่วยเหลืออย่างดี แฟนเก่าคนรักเก่าจะมาง้อขอคืนดี ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา มีคนอิจฉาริษยา มีคนพยายามเอาชนะท่าน ให้ระวังคนไม่ดีที่จะเข้ามา ให้ระวังโจร ให้ระวังคนไม่ดีที่จะเข้ามาทำให้ท่านเดือดร้อน คุณอาจจะเป็นคนที่หลงไหลในการพนัน คุณอาจจะเป็นคนที่หลงไหลในการพนัน คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีคนไม่ดี ให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ให้ระวังคนเจ้าเล่ห์ ให้ระวังคนที่มีความทะเยอทะยานสูง จะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ ทำให้ท่านเดือดร้อน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครอง ให้ระวังทรัพย์สินสูญหายโจรขโมย ท่านอาจจะมีเรื่องราวทางด้านกฎหมาย อาจจะมีเรื่องคดีความเข้ามา ให้ระวังนักพูดปด ให้ระวังคนเจ้าเล่ห์ คุณสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ ท่านมีดวงจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีดวงจะได้คนรักเป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์จะได้เงินจากทางไกล การเงินของคุณก็ถือหมุนเวียนดีนะ คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งก็จริง คุณจะประสบความสำเร็จในงานทางด้านการแสดง ขายของสวยงาม การเป็นดารานักแสดง การเป็นนักร้องนักดนตรี งานออกแบบ ท่านมีดวงจะได้เข้าร่วมงานสังสรรค์รื่นเริง งานละเล่น ท่านจะมีเงินใช้สะดวกสบาย และใช้เงินค่อนข้างเก่ง ความสามารถของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน คุณเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการทำมาหากิน ถ้าเป็นเซลล์หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้า คุณจะได้เงินค่อนข้างเยอะ คุณมีดวงอาจจะได้ไปต่างประเทศหรือได้ไปทำงานต่างประเทศก็ได้ คุณเป็นคนที่มีหัวการค้า และเป็นคนที่ขยันทำงาน ความที่คุณขยันทำงานเนี่ยคุณจะได้เงิน คุณจะดูสวยขึ้น ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนี้มีคนคิดร้าย มีคนอยากเอาชนะ คุณต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี คนที่คิดร้ายคุณเป็นคนเงียบๆ แต่เป็นคนที่ขี้อิจฉา คุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคตามลำพัง คนที่คุณเจอเนี่ยก็เป็นคนพูดตรงๆ ขวานผ่าซาก เป็นคนนิสัยขี้อิจฉา ขี้โมโห แต่คุณเป็นคนที่มีความฉลาดพอตัว รักความยุติธรรม พูดตรงไปตรงมา และเป็นที่นับถือของคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่ใจคอเด็ดเดี่ยว ไม่ง้อใคร เป็นคนที่สนใจในเรื่องงานมากกว่าเรื่องการแต่งงาน เป็นคนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง แต่คุณจะประสบความสำเร็จและมีชัยชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ คุณเป็นคนที่มีความรู้ดี และจะได้รับการยกย่อง อันนี้คือแบบมีใบปริญญา สอบอะไรก็ผ่าน สมัครงานอะไรก็ได้ เรียนจบ ท่านจะมีความสดใส มีความก้าวหน้ารออยู่ กำลังจะได้รับของขวัญได้รับข่าวดี ธุรกิจการงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะสอบอะไรก็สอบผ่าน สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ คุณจะประสบความสำเร็จ ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้า สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ สามารถสอบผ่าน สมัครงานผ่าน ทำกิจการด้วยความสามารถของตัวเอง ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินอย่างมาก หากทะเลาะกับคนรัก ท่านก็จะได้คืนดีกัน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกล สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ